สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอเจี๊ยบ 95 Tarot นะคะ คลิปในวันนี้นะก็จะเป็นคลิป pick a card นะคะ วันนี้นะไม่ได้ทำ pick a card หลายคลิปแล้ว เดี๋ยววันนี้มาจัดซะหน่อยนะคะ ตรงนี้อะโดย pick a card ในวันนี้นะคะ จะเป็น pick a card ในหัวข้อ เขาคือเนื้อคู่ของคุณหรือแค่ตัวหลอกอะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะ โดย pick a card ในวันนี้นะคะ ก็จะมีให้เลือกทั้งหมดอยู่ 2 ตัวเลือก ได้แก่ตัวเลือกที่ 1 แล้วก็ตัวเลือกที่ 2 นะคะ เลือกตัวเลือกที่ดึงดูดสายตาคุณ และทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นตัวเลือกที่ใช่ได้เลยสำหรับท่านใดที่เลือกได้แล้วนะคะ หมอเจี๊ยบก็จะแปะ Timestamp นะคะ เอาไว้ที่คำอธิบายใต้ล่างคลิปเนาะ แล้วก็จะคอมเมนต์เอาไว้ให้คุณด้วยนะคะทีนี้ขออนุญาตนะ ทีนี้นะคะสำหรับท่านที่เลือกตัวเลือกที่ 1 นะคะ หมอเจี๊ยบจะไม่เช็คพลังงานไม่เช็ค energy ของคุณนะคะวันนี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของท่านที่เลือกตัวเลือกที่ 1 นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในตอนนี้เป็นยังไงความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในตอนนี้เป็นอย่างไรความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในตอนนี้นะคะ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้าใบที่ 2 Page of Wands เด็กถือไม้เท้า Seven of Wands 7ไม้เท้า The Moon นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เดี๋ยวขยับลงมานิดนึงนะ Six of Cups 6ถ้วย Five of Pentacles 5เหรียญ Two of Wands 2ไม้เท้า Ten of Cups 10ถ้วย ใต้สำรับเป็นอะไร Four of Pentacles นะคะ 4เหรียญ คุณกับเขานะคะ อาจจะเป็นคนธาตุไฟได้นะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นคนลัคนาราศีมีน ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในตอนนี้นะคะ ระหว่างคุณกับคนคนนี้อาจจะมีเรื่องความแตกต่างของเรื่องอายุนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ ถ้าเขาเป็นผู้ชาย นะคะ ตรงนี้นะ หรือถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ย คุณอาจจะอายุมากกว่าเขา นะคะ ตรงนี้ที่แม่หมอเห็นนะ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ เหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างก็พยายามที่จะช่วยกันสร้างนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างอนาคตไปด้วยกัน นะ ความสัมพันธ์อาจจะ ยังไม่ถึงขั้น แต่งงานสร้างครอบครัว ก็ได้ หรือไม่ก็อาจจะอยู่ด้วยกันแต่ยังไม่แต่งงานกันก็ได้นะคะ ตรงนี้ที่แม่หมอเห็นนะ แล้วก็เป็นความรักความสัมพันธ์ที่หนึ่งอาจจะเป็นคน ทางไกลนะคะ ต่างฝ่ายต่างก็อาจจะเป็นคนทางไกลกัน หรือ อาจจะมีเรื่องของระยะห่างของ ที่อยู่หรือ ถิ่นกำเนิดอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก่อนที่จะมาเจอกันนะคะ และคุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ในสายงานเดียวกันด้วยนะคะ อาจจะมีความส่งเสริมกันเรื่องหน้าที่การงาน นะคะ ความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่เก่าๆนะ คนที่เคยรู้จักกันในอดีตนะคะ เคยเรียนโรงเรียนเดียวกัน เคยรู้จักกันสมัยเด็กอะไรเงี้ย ที่วนกลับมาคบหากันอีกรอบหนึ่งก็ได้ นะคะ ตรงนี้นะ แล้วแม่หมอรู้สึกว่าช่วงนี้ทั้งคุณและคนคนนี้ต่างฝ่ายต่างก็ ช่วยกันนะคะ ช่วยกัน สร้างความมั่นคงให้ ทั้งคุณและเขา ช่วยกันสร้างความมั่นคงให้อนาคตของตัวเองนะคะ ช่วยกันหาเงินหาทอง ถ้าคุณมีหนี้สินหรือว่าอะไรเนี่ย คนคนนี้เขาก็จะคอยช่วยเหลือคอย support คุณในด้านนี้นะคะ เพราะว่าเขาอยากจะสร้างอนาคตสร้างครอบครัวด้วยกันกับคุณนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเหมือนว่าต่างฝ่ายต่างก็คอยช่วย support ซึ่งกันและกัน เพราะว่าอยาก วางแผนไว้อะว่าอยากมีอนาคตด้วยกันกับคนคนนี้นะคะ ตรงนี้ที่แม่หมอเห็นนะ คุณกับเขาอาจจะยังไม่แต่งงานกันนะคะ หรืออาจจะอยู่ด้วยกันแต่ยังไม่แต่งก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ ทีนี้ เขาคือเนื้อคู่ของคุณไหม นะคะ คนคนนี้เขาคือเนื้อคู่ของคุณไหม นะคะ เขาคือเนื้อคู่ของคุณไหมนะ เรามาดูกัน Three of Cups 3ถ้วย โอ้ ออกมาดีนะคะ ใบแรกก็ออกมาดี ความสำเร็จ การเฉลิมฉลอง การเฮฮาปาร์ตี้ นะคะ Page of Wands เด็กถือไม้เท้า The Hermit Ten of Pentacles 10 เหรียญ โอ้นะคะ คือคู่สร้างคู่สมนะคะ ตรงนี้นะ คู่สร้างคู่สม คู่ที่แบบช่วยเหลือจุนเจือกัน สร้างอนาคตไปด้วยกันนะคะ ตรงนี้นะ ผ่านความลำบาก สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกันนะคะ ที่แม่หมอเห็นนะ Four of Cups 4ถ้วย อ๋อ นะคะ Good luck นะคะ ตรงนี้นะไพ่ใบนี้นะคะ จะแทนกงล้อแห่งโชคชะตานะคะ Wheel of Fortune เนาะ ตรงเนี้ย คู่บุญ คู่วาสนานะคะ โชคชะตา พรหมลิขิตนะคะ ดลบันดาลมาให้คุณ คุณกับคนคนนี้อาจจะมีเหตุการณ์ที่มาเจอกันในช่วงเวลาที่แบบ ช่วงเวลาที่ต้องการความช่วยเหลือ หรือช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ย คนนี้เข้ามาถูกจังหวะชีวิตของคุณเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนคนนี้คือคู่สร้างคู่สมของคุณนะคะ คอยสร้างเนื้อสร้างตัว คอย support ไปด้วยกันนะคะ ตรงนี้นะ เด็กถือดาบ Temperance ใต้สำรับเป็น Knight of Swords นะคะ 9 ดาบนะ ไหนขอขยาย 9 ดาบสิ คุณอาจจะคิดมากนะคะเนี่ยนะ เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะคิดมากเรื่องคนคนนี้นะ การฝากอนาคตไว้กับใครบางคนนะคะ คุณอาจจะคิดมากเรื่องไอ้คนคนนี้เป็นคนที่เราฝากอนาคตไว้ได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะคิดมากเรื่องนี้นะคะ แต่คุณไม่ต้องคิดมากนะคะ นะ จริงๆแล้วคนนี้ก็เขาอาจจะเข้ามาในช่วงเวลาที่คุณต้องการใคร หรือต้องการความช่วยเหลือ เขาเข้ามาถูกจังหวะ เข้ามาถูกเวลานะคะ โชคชะตาได้บอกแล้วนะว่าคนคนนี้คือคู่สร้างคู่สมของคุณนะคะ ตรงนี้นะ เขาจะเข้ามาช่วยเหลือคุณ มา support คุณ สร้างอนาคต สร้างความมั่นคงไปด้วยกันกับคุณนะคะ เขาเข้ามาในเวลาที่ใช่ ในเวลาที่เหมาะสม ในเวลาที่คุณต้องการความช่วยเหลือเนี่ย เห็นไหมคะ Seven of Pentacles 7 เหรียญนะคะ คนที่มาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน 10 ไม้เท้านะคะ มาแบ่งเบาภาระ มาช่วยแบกนะคะ ตรงนี้นะ มาช่วย support มาช่วยสนับสนุน นะคะ สามเหรียญ คนคนนี้จะเข้ามาเป็นทั้งที่ปรึกษา เป็นทั้งเพื่อนนะคะ เป็นคนที่ รู้ใจนะคะ เป็นคนที่พูดคุยอะไรด้วยก็ได้ นะคะ ตรงนี้นะ เป็นเพื่อนคู่คิดนะคะ เป็นคู่คิดคู่สร้าง นะคะ ตรงนี้นะ คนคนนี้นะ คนคนนี้คือคนที่โชคชะตานะคะ เหมือนแบบ โชคชะตาพรหมลิขิตหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตามอะที่ท่านดลบันดาลมาให้คุณนะคะ ในเวลาที่คุณต้องการใครบางคน เขาก็เข้ามาในช่วงเวลาที่ถูกต้องเหมาะสมมากๆนะคะ คนคนนี้ที่แม่หมอเห็น นะคะ ทีนี้ แนวโน้มในอนาคต นะคะ แนวโน้มของคุณกับคนคนนี้ในอนาคตนะ จะเป็นยังไง แนวโน้มของคุณกับคนคนนี้ในอนาคตจะเป็นยังไงคะ ใบแรกนะคะตรงนี้ Seven of Wands 7ไม้เท้า The High Priestess ราชินีพระจันทร์ Queen of Swords ราชินีดาบ Knight of Wands 9ไม้เท้า Page of Swords เด็กถือดาบ Ten of Cups 10ถ้วย Queen of Cups ราชินีถือถ้วย Good Luck กงล้อแห่งโชคชะตาอีกแล้วนะคะ Wheel of Fortune แล้วก็1ดาบ ความสัมพันธ์ในตอนนี้นะคะ อาจจะยังไม่ได้แต่งงาน ยังไม่ได้สร้างอนาคต ยังไม่ได้สร้างครอบครัวด้วยกัน นะคะ หรืออาจจะอยู่ด้วยกันแต่ยังไม่แต่งงานด้วยกันก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ ความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้แนวโน้ม นะ อาจจะมีช่วงเวลาที่มีปัญหา มีเรื่องที่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ทัศนคติที่มันไม่ตรงกัน ด้วยคุณวุฒิวัยวุฒิอะไรก็ตามนะคะ ที่มันแตกต่างกัน มันจะทำให้เราสองคนเนี่ยมีประเด็นมีปัญหาด้วยกันอยู่เสมอนะคะ ตรงนี้นะ แต่ว่าระหว่างคุณกับคนคนนี้แม่หมอก็รู้สึกว่าถึงจะมีปัญหา นะคะ มีเรื่องไม่เข้าใจกันบ้าง เนี่ยก็ได้นะคะมีขึ้นมาแล้วก็ ด้วยขึ้นมา จะมีการเข้าอกเข้าใจกัน นะคะ มีการรับฟังกัน นะคะ พยายามประคับประคองความรักความสัมพันธ์เนี่ย ให้ไปถึงเป้าหมาย ให้ไปถึง จุดมุ่งหมายที่เราวางเอาไว้ นะคะ อนาคตการสร้างครอบครัว การแต่งงาน การอยู่ด้วยกันนะคะ ถ้าคุณกับเขากำลังวาดฝันอะไรอย่างนั้น นะคะ แม่หมอว่าคุณกับเขาสองคนอาจจะสามารถประคับประคองความรักความสัมพันธ์เนี่ยให้ไปถึงจุดนั้นได้นะคะ ที่แม่หมอเห็นนะ อาจจะมีเรื่องที่น้อยใจกันบ้าง ทะเลาะกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้างนะคะ แต่คนสองคนก็ท้ายที่สุด นะคะ ความรู้สึกดีๆ ระหว่างคุณกับเขาอะที่มีให้กันอะมันจะมากกว่า ปัญหานะคะ ตรงนี้นะ มันจะมากกว่าเวลาที่เราทะเลาะกัน นะคะ ความสัมพันธ์นี้ยังไปด้วยกันได้นะคะ ด้วยความเข้าอกเข้าใจ ด้วยความรักที่มีให้กัน นะคะ ตรงนี้นะที่แม่หมอเห็น สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ ตรงนี้นะ ถ้า คลิปนี้ตรงกับเรื่องราวของท่านใดนะคะ หรือแบบ มอบพลังงานบวกนะคะพลังงานดีๆให้คุณได้นะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องหมอเจี๊ยบ 95 Tarot ด้วยนะคะสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ ขอบคุณค่ะ ทีนี้นะคะสำหรับท่านที่เลือกไพ่ กองที่2นะคะ เลือกตัวเลือกที่2นะคะ หมอเจี๊ยบพลังเจี้ยว อนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของท่านที่เลือกไพ่กองที่2เลือกตัวเลือกที่2นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้ตอนนี้เป็นยังไง นะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนนี้เป็นยังไง โอเคนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขา Six of Pentacles 6เหรียญ The Hierophant The Chariot Queen of Cups The Magician ว้าว นะคะ ไพ่ใบใหญ่ออกเยอะนะคะเนี่ยนะไพ่หลักอะ Strength Page of Pentacles เด็กถือเหรียญนะคะ The Emperor ใต้สำรับเป็น Knight of Wands อัศวินถือไม้เท้า คุณกับคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนลัคนาราศีพฤษภ นะ คนลัคนาราศีกรกฎ คนลัคนาราศีสิงห์ คนลัคนาราศีเมษนะคะ คนวันพุธ คนวันอังคารได้ นะคะ ตรงนี้ที่แม่หมอเห็นนะ แล้วก็คนธาตุดินกันพฤษภมังกร ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะคะ รู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้นะคะ ที่เห็นเยอะๆเลยคือนะ แม่หมอว่าอาจจะมี ระยะทางระยะห่างระหว่างกันนะคะ คุณกับคนคนนี้อาจจะ อยู่ห่างไกลกันนะคะ จะเจอกันครั้งหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องเดินทางมาเจอกันเลยก็ได้ หรือคุณกับเขาอาจจะเป็นคน ต่างถิ่นต่างดินแดนนะคะ อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นต่างชาติ ต่างศาสนา ต่างประเทศ ต่างจังหวัด นะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของอายุที่แตกต่างกันด้วย หรือถ้าไม่ใช่เรื่องของอายุก็อาจจะเป็นไปได้ว่า ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจริงจังด้วยกันมากๆนะคะ ตรงนี้นะ ค่อนข้างจริงจัง ค่อนข้างซีเรียส ค่อนข้างเคารพประเพณี นะ ใน ที่อยู่อาศัยของตัวเอง ในถิ่นที่ตัวเองเกิด ในจังหวัด ในประเทศที่ตัวเองเกิดมากๆนะคะ ทั้งถ้าไม่ใช่คุณก็เป็นเขา นะคะ ตรงนี้นะ ความรักความสัมพันธ์นี้เป็นความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนเป็นคนทางไกลนะคะ เป็นคนไกลกัน แล้วก็เป็นความรักที่ เหมือนผู้ใหญ่สองคน นะคะ ตรงนี้นะ เหมือนคนที่เป็นผู้ใหญ่สองคน นะ คนที่แบบอยากจริงจัง อยากมั่นคงกับใครบางคน นะคะ ตรงนี้ที่แม่หมอเห็นนะ คอยช่วยเหลือ คอย support ซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเรื่องเงินทองหรือเรื่องความรู้สึกนะคะ หรือไม่ก็เป็นฝั่งคุณก็ได้นะ ที่คอยช่วยเหลือเขา คอย support เขา หรือเป็นเขาก็ได้ นะคะ ตรงนี้นะ ความรักครั้งนี้ นะ อาจจะเกิดจากการไปอธิษฐานขอพรอะไรไว้ไหม นะคะ คุณหรือเขาเคยไปอธิษฐานขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับความรักไว้หรือเปล่า เกี่ยวกับเนื้อคู่ไว้หรือเปล่าคะ นะคะ ตรงนี้ที่แม่หมอเห็นนะ เหมือนรักนี้เป็นรักทางไกลนะคะเนี่ย นะ รักทางไกลแล้วก็ ค่อนข้างที่จะจริงจังมั่นคงด้วยกันมากๆนะคะ อาจจะยังไม่แต่งงาน นะคะ ตรงนี้ที่แม่หมอเห็นนะ อาจจะยังไม่แต่งงาน อาจจะไปมาหาสู่กันอยู่ นะคะ ค่อนข้างจริงจังกันในระดับหนึ่ง แล้วก็ซีเรียสกันมากๆนะคะ ดีไม่ดีอาจจะ พูดคุยเรื่องการมั่นหมายการแต่งงานไว้แล้วก็ได้นะคะ เคยไปพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ไว้แล้วก็ได้ แต่อาจจะยังไม่แต่งงานกันนะคะ เพราะแม่หมอไม่เห็นพลังงานของไม่ว่าจะเป็น10ถ้วย10เหรียญ4ไม้เท้าก็ยังไม่เห็นนะคะ ตรงนี้นะ ก็เลยคิดว่าอาจจะยังไม่แต่งงานนะคะ แต่อาจจะเคยพูดคุยเรื่องสร้างอนาคตกันไว้ นะ เป็นความรักที่ไปมาหาสู่กัน นะคะ ตรงนี้นะ ทีนี้นะคะเรามาดูกันนะว่าคนคนนี้เขาคือเนื้อคู่ เขาคือของคุณไหมนะ โอเคนะคะ ตรงนี้นะ ใบแรก สี่เหรียญ The Sun The Hierophant 10เหรียญ ว้าว The Chariot คู่นี้เป็นคู่ไกลกันหรือเปล่าคะเนี่ย Five of Cups 5ถ้วย Eight of Cups 8ถ้วย Six of Swords 6ดาบ ใต้สำรับเป็น Ten of Swords นะคะ พลังงานแรงนะคะเนี่ย นะ ข้างบนนะดีมาก แต่ข้างล่างพลังงานแรง มากๆเลย นะคะ คุณกับคนคนนี้เป็นเนื้อคู่กันไหมอะ แม่หมอว่ารู้สึกว่าคุณกับคนคนนี้อาจจะมีเรื่องให้ พลัดพรากจากกันนะคะ นะในอนาคต นะคะ ตรงนี้นะ ถ้าคุณกับคนคนนี้ตอนนี้ เคยพูดคุยเรื่องมั่นหมาย การแต่งงาน การสร้างอนาคตไว้ด้วยกัน นะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้กำลังไปได้ดี นะคะ ที่แม่หมอเห็นนะ ความสัมพันธ์ในตอนนี้อาจจะกำลังไปได้ดี อาจจะพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ พูดคุยกันไว้แล้วก็ได้ นะคะ ตรงนี้ นะ แต่ อาจจะมีช่องว่างที่เกี่ยวกับระยะทางระยะห่างนะคะ ความแตกต่างทางเชื้อชาติ หรือระยะห่างที่มันห่างกันนะคะ ความที่ไม่ได้เจอกัน นะ มันอาจจะทำให้คุณกับคนคนนี้ต้องพลัดพรากจากกันก็ได้ อาจจะมีใครบางคนนะคะ ที่อาจจะทนรอไม่ไหว นะคะ หรือ มีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น แล้วทำให้คุณกับเขาเนี่ย ต้องแยกจากกันนะคะ ต้องห่างกัน นะคะ ตรงนี้นะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณกับเขาอาจจะเป็นคู่กัน นะคะ คู่ที่มาเจอกัน ในช่วงเวลาหนึ่ง แต่ เมื่อถึงเวลา นะ คู่ที่มีความแตกต่างกันนะคะ ทั้งเชื้อชาติ ทั้งระยะทาง อะไรหลายๆอย่าง นะคะ มาเจอกันมารักกันในระยะเวลาหนึ่ง ด้วยผลของ อะไรอะนะคะ เรียกว่า ผลจากอดีตชาตินะคะ คู่เนี่ยมันไม่ได้มีแค่เนื้อคู่ใช่ไหมคะนะ มีทั้งคู่กรรม คู่ คู่แท้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้นะ คุณกับคนคนนี้นะอาจจะเป็นเนื้อคู่กัน แต่อาจจะไม่ใช่เนื้อคู่ที่แบบว่าเป็นคู่แท้นะคะ ตรงนี้นะอาจจะมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่าง ระยะทางระยะห่างหรือความแตกต่างก็ได้ที่จะทำให้คุณกับคนคนนี้อาจจะต้องแยกทางกัน เลิกลากันนะคะ ตรงนี้ที่แม่หมอเห็นนะ ขอดูเพิ่มเติมแล้วกันเนาะทุกคนนะคะ เมื่อกี้ไพ่หล่นนะคะ ตรงนี้นะ กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ ตรงนี้นะThe Magician 8ดาบนะคะ ค่อนข้างชัดเจนนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณกับคนคนนี้นะ เป็นคู่กันนะคะ แต่เป็นคู่ที่มาเจอกันในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ มาเจอกันในเวลาหนึ่ง แต่พอหมดบุญหมดวาสนานะคะ หรือหมดอะไรบางสิ่งบางอย่างต่อกัน ท้ายที่สุดต่างฝ่ายต่างก็เหมือนก็โคจรออกไปจากชีวิตของกันและกันนะคะ ตรงนี้ที่แม่หมอเห็นนะสำหรับคุณกับคนคนนี้นะคะ แต่ไม่ว่าเนื้อคู่หรือไม่เนื้อคู่ยังไงก็ตามนะคะ แม่หมอว่าท้ายที่สุดเนี่ยมันอาจจะอยู่ที่การกระทำของเรานะคะ ตรงนี้นะอยู่ที่คนลิขิตมากกว่านะคะ ตรงนี้นะ ถ้าต่างฝ่ายต่างก็แบบปรารถนาดีต่อกันและกัน มั่นคงต่อกันและกันนะคะ เข้าอกเข้าใจกันนะคะ แม่หมอว่าต่อให้ไม่ใช่เนื้อคู่กันนะก็อยู่ด้วยกันได้นะคะ ตรงนี้ทีนี้นะ แนวโน้มของคุณกับคนคนนี้ในอนาคตนะคะ แนวโน้มของคุณกับคนคนนี้ในอนาคต ถ้ายังอยู่ด้วยกันนะคะ แนวโน้มของคุณกับคนคนนี้ในอนาคต ถ้ายังอยู่ด้วยกัน ถ้ายังคบหากัน ใบแรก 3 ดาบ ใบที่2 Seven of Swords 7 ดาบ ใบที่3 Four of Cups 4 ถ้วย Two of Wands 2 ไม้เท้า 2 เหรียญ ถ้าหากยังอยู่ด้วยกันนะคะ ในอนาคตนะ 9 เหรียญ The Tower O นะคะ ตรงนี้นะแม่หมอรู้สึกว่าระหว่างคุณกับคนคนนี้ใต้สำรับเป็น Ten of Swords อีกแล้วนะคะ คุณกับคนคนนี้นะ อาจจะมีเรื่องในอนาคตนะ อาจจะมีเรื่องผิดใจกันนะคะ อาจจะมีเรื่องที่ใครคนใดคนหนึ่งอาจจะไปดีลกับคนอื่น นะคะใครคนใดคนหนึ่งอาจจะไปดีลกับคนอื่น นะแล้วความรักความสัมพันธ์ก็คือแบบต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่พยายามประคับประคองความรักความสัมพันธ์เนี้ยจนเหนื่อยจนท้อนะคะท้ายที่สุดอาจมีเรื่องที่ทำให้คุณกับคนคนนี้ต้องเลิกลาจากกัน ต้องจบกัน นะคะไม่ว่าจะเป็นเพราะเหตุเพราะผลก็ตามนะคะหรือจากการกระทำของใครคนใดคนหนึ่งก็ตามหรือเพราะไม่ใช่เนื้อคู่กันก็ตามท้ายที่สุดจะมีเหตุที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ย จบกันไป นะคะตรงนี้นะ ที่แม่หมอเห็นยกเว้นว่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งนะคะพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์เนี้ยให้ไปได้ตลอดรอดฝั่งหรือเป็นทั้งสองฝ่ายที่พยายามประคับประคองนะคะความรักความสัมพันธ์นะมันจะไปกันรอดก็ต่อเมื่อ คนทั้งสองคนปรับตัวเข้าหากัน นะคะคนสองคนอยากจะสร้างอนาคตอยากจะไปต่อด้วยกันถ้ามีแค่คนใดคนหนึ่งที่ทำแม่หมอว่าความรักความสัมพันธ์มันก็ไปไม่รอดมันก็พัง นะคะตรงนี้ที่แม่หมอเห็น นะคะแล้วแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณถ้าทั้งสองคนต่างช่วยกันประคับประคอง พยายามไปถึงอนาคตด้วยกัน นะคะแม่หมอว่าคุณกับคนคนนี้ ไปกันรอดนะคะแต่ถ้าในตอนนั้นมีแค่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรือมีแค่คุณคนเดียวนะคะอีกคนทำให้เสียใจ ทำให้ผิดหวังหรือไปดีลกับใครบางคนไว้นะคะมีโอกาสเป็นไปได้เลยนะว่า คุณกับเขาจะต้องเลิกกันนะคะมี9เหรียญมี The Tower มี10ดาบนะคะอาจจะต้องเลิกลาจากกันนะคะความรักพังนะคะตรงนี้ที่แม่หมอเห็น ทีนี้นะคะสำหรับท่านที่เลือกตัวเลือกที่2กองที่2นะคะแม่หมอจะเปิดไพ่แนะนำให้ละกันนะคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณ Five of Wands 5ไม้เท้า The Devil The Star 9ดาบ นะคะ ใต้สำรับเป็นเด็กถือถ้วยนะคะตรงนี้ นะถ้าตอนนี้คุณดูคลิปนี้อยู่นะคะแล้วคุณรู้สึกกังวลรู้สึกเครียดกับการทำนายตรงนี้ นะคะแม่หมอบอกเลยว่าไพ่อยากจะบอกคุณว่าคุณไม่ต้องกังวล ทำนะคะถ้าคุณกับคนคนนั้น รักกันรักมั่นคงกันอยากสร้างอนาคตด้วยกัน นะคะแม่หมอบอกเลยว่า มันก็จะช่วย กันนะคะ ผลักให้คุณกับเขาอะ ถึงอนาคตไปถึงเป้าหมายที่คุณกับเขาวางเอาไว้แต่ถ้าวันหนึ่งมีคนใดคนหนึ่งที่ไม่อยากไปต่อ ไม่พยายามอะไรในความรักความสัมพันธ์ปล่อยให้แค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามอยู่ฝ่ายเดียวเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวเจ็บปวดอยู่ฝ่ายเดียวนะคะถึงตอนนั้นแม่หมอรู้ว่าคุณจะตัดสินใจยังไง นะคะตรงนี้นะอวยพรให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าตรงกับเรื่องราวของท่านใดสามารถมอบพลังงานบวกฮีลจิตใจให้คุณได้ หรือจะให้ข้อคิดอะไรก็ตามนะคะ ตรงนี้นะสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ หมอเจี๊ยบก็ฝากกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องหมอเจี๊ยบ95 Tarot ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ